สวัสดีครับเพื่อนๆจาก Cute Dogs ครับผมโอ้ยเร็ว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  อ้วนเร็วเร็ว หมวกปิ้วหมดแล้วเร็วเร็ว อ้วน อ้วน อ้วนเร็ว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  อ้วน มาเร็วเร็ว นั่งลง โอ้ยหมวกพังหมดแล้ว อ่ะนั่งลง นั่งลง ดูหมวกนี้เนี่ย โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลงดีๆหมวก อ่ะ นั่งลง การแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยเนี่ยฮะ นั่งลงดีๆดิ เราต้องไปตรวจความเรียบร้อยนะวันนี้อ้วน นั่งลงดีๆ โอ้ยโอ้ยแล้วก็ตลกอ้วน อ่ะ นั่งลงดีๆ ตามระเบียบพักก่อน อ่ะ ไอ้ที่ยืนนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เสื้อมันรัด <laughs> เสื้อมันรัดนั่งไม่ได้ อ่ะนั่งลงดีๆ เอา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนั่งลง อ่ะ โอ้ย อ้วนเคี้ยวเร็วอ่ะ มันหมดไวเกินไหมเนี่ย เราดูน้ำลาย เราดูน้ำลาย เช็ดน้ำลายดีๆก่อน นี่ ไม่อยากให้เอาออกครับ คือพอเราจะยกออกเนี่ย มันจะงับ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 ดึงไว้ก่อนไม่ให้แบบดึงออกอ่ะ แล้วมันรู้จังหวะด้วยนะเวลาผมจะดึงออกคอยดูนะ เนี่ยเห็นไหมกัดใช่ไหมแล้วพอจะดึงปุ๊บมันก็จะงับไว้เห็นไหม ฉลาดเกินไปละ ดูดูดู อลิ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 มาหยามอลิมาหยาม <laughs> อลิมาหยาม <laughs> อันนั้นดีๆดิ เออ อ่ะ ดูดูดูไอ้ ตีตีระวังไว้นะไอ้อ้วนกินเสร็จเมื่อไหร่นะตีตี เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย แต่ติดอยู่อกไก่เฉยๆนะตี ถ้าไม่มีอกไก่นั้นแกตายแน่ อืม อืม เอาชิ้นสุดท้ายพอละ ชิ้นสุดท้ายละ ไอ้ตี แกระวังไว้เลย นางเออีกนางเอ ระวังไว้เลยนางอ้วน แกโดนลูกพี่ใหญ่แกแน่ ตีไปแล้วครับ อ่ะคุณตำรวจจะไปตรวจที่ไหนอีก แถเข้าไปแถเข้าไป โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมของผมขอบคุณครับ ไอ้อ้วน